แต่มาดูมุมนี้ก่อนซิซี่ ล็อกใส่ทางด้านวาซาบิไปเฮ้ยแล้วมาเลยรีเจนแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็น Jacob ส่งรีเจนน็อกดาวน์ลงไปแล้วสับโดยซิซี่อ่ะ
โอ้
ครับ
บัตรแรกเกิดขึ้นแล้วครับ earena
แล้วถอยเลย
ออกไปเล่นอีกสเกลข้างบนให้ครับ
อ๋อโอ้ยเหลือหนึ่ง
เกือบล่วงเหมือนกันนะ
เลือดดำเลย
ใช่ครับเหลือหนึ่งฮะ
ทีมหลุมเหรอ
เอาดีๆ
เฮ้ยหลุมนะดีเอรออยู่แล้วลากก็หนึ่งลากสอง
2 3 14 2 TiGGER 1ครับผม โอ้โห
คือคนที่รอส่งอยู่ไกลเป็นโอลิมปัสเนี่ยไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห earena นี่ไง
อย่างดีที่ได้คิวนี้มาชู TiGGER ขึ้นมาได้ด้วยครับ
แล้ว TiGGER เอาอีกลูกครับได้ทางด้านคิสตรงนี้เดินเลยแหละครับแล้ว
ขวามือมีนะ
ใช่ใน smoke เมกาลอส
เอาตบ
เฮ้ยยังไงสามก่อนแล้วเอ้ยโดนยิงแจมมาจากทางด้านบันโถด้วยยังไม่เห็นใน smoke นะ
ยังเนียนอยู่ TiGGER เพลินไปหรือเปล่า
ยังไม่เห็นครับผมถูกต้อง
ยังไม่ขึ้นนะเมกาลอสก็ยังนิ่งอยู่นะครับผม
พรางตัวไปก่อนนะ smoke ลูกนี้ของเมกาลอสหลังมาอีกหนึ่งคนครับเอิร์ธซาสเปย์2กระบอกแล้วเป็น Jacob ปิดชัปเปอร์โจ11ถึงได้โดยฟุกกี้ได้โนโมฮอครับผมมันโถเก็บเมกาลอสไป
มีปัญหาแล้วก็ผมว่าบูโตเนี่ยบีบมาแล้วฮะบังคับเล่นบังคับเล่นแล้วเป็นโอลิมปัสก็ผมไม่ได้โอปอลกับเจไดฮะตรงนี้มีสวนมาเหมือนกันแต่ว่าเลยไปครับอ้าวแล้วเลลิกไปได้จินเซียก็ผมเป็นเด็ดได้เคมในที่นายมุมนี้ต้องขึ้นมาก่อนเลยก็ผมไม่กดให้ไปออกไปกดให้เขาเล่นยากๆนะตรงนี้
บุรีรัมย์น่าจะเต็มวงนะแบบนี้ท่านผู้ชมครับผมออกซ้ายไปอีกทีนึงเดินแรงแล้วครับ EA ถ้าได้ตรงนี้มาจะเป็น7แต้มแน่นอนครับผมจาก LFG และปอเชสมุมใกล้ทางซ้ายมีไฟทางขวา Jacob ได้วางคิวไปก่อน Jacob ยังไงเดออนเนโดนน้องไปด้วยแล้วเป็น TiGGER เก็บ2 Jacob เก็บ1
เจ็บหนักเหมือนกันโยเนตแล้วซิซี่เลยซิซี่ชาร์จเลยครับจังหวะนี้ซิซี่น้องหนึ่ง
มาสวยครับแล้วมุมชุบมันไม่มีแล้ว TiGGER ขึ้นมาสเปรย์เก็บโรสเตจ JR ไปครับซินทอนไฟจบอันดับ3
ท่านผู้ชมครับ earena ครับต้องบอกวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกมนี้กินไก่ก็ถือว่า
มาสวย
เอาตัวรอดวันนี้ไปได้นะครับ แล้ว Jacob เก็บไปได้แล้วสุดท้ายครับท่านผู้ชมตายวงครับกินไก่ไปครับสำหรับ eArena ฮะท่านผู้ชม
ผมไหลมาได้
ไปหา earena หรือเปล่าหลุมตรงกลาง
เล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้
จอดเอารถมาทำเล่น
ยังไงเล่นไม่ได้
แทนเดเทด
ปั๊บ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่สวย
โอ้บูโซน
ได้เท่านี้ได้เท่านี้จริงๆครับสำหรับมุมเล่นของ FW
ไฟเข้าไหม
เอาดีเข้าเปล่า เฮ้ยเข้าโอ้เหลือเชื่อแม่นจัด
ไม่รอด
โอ้โห
ทั้งบูโซนทั้งไฟ ป่าแม่นมาก option ของ eArena ครับผมเท่ากับว่าเกมนี้เนี่ยเอาเฉพาะที่ตานับได้นะ5 kill ไปแล้วจาก Utility นะครับผม
โอ้แต่ถ้ายายนับอ่ะ แม่เงียบเลยคราวนี้เอาหัว1 เมตรแล้วโดน TiGGER เอาให้ครับผม FW จบอันดับที่6ไป
ลงไปแล้ว
เฮ้ยเอาดี
เบิร์ลูกนี้
เข้าหลุม
โอ้โห อร่อยเลิศครับผม
2 เมตร3 เมตร
damage
เรียบร้อย
เจคอบ
โอ้ย
มาเป็นสายฝนเลยครับ
เก็บ โอ้โห
เอาโอเคไม่นายไปได้แฟดก่อนซิซี่ไปได้โนด้าเหมือนกันการคนเดียวที่ยังยืนอยู่ครับผมซิซี่ป๊อปแฟด1ลูก2ลูกแล้วเดินไปซ้ำคนแรกก่อน5 kill earena ได้เทจบ14เจอตัวครับผมจันบอมฮะ
โอ้โห
เหลือเชื่อครับ
เขามาดีๆอยู่แล้วเหรอ
แต่มาดูมุมนี้กันต่อทางด้านซิซี่ครับ earena ตัดใจเดินดันมาตะการขับไว้ได้ครับได้เลลิไปก่อนหนึ่งโอ้ยแล้วโดนสวนทางด้าน Jacob ครับเอาทางด้านการไปเหลือเอ็ดดี้แล้วยังไงเอ็ดดี้
เฮ้ย
เรียบร้อย
คุณครับผมรอดบุรีรัมย์เจอ earena แล้วทะเลทรายมาช่วยไว้ พายุทะเลทรายมาช่วยไว้ยังดีอยู่นะ
เหมือนจะรู้ตำแหน่งก่อนนะก่อนที่นี่ไงแต่ว่า damage มันแค่22ครับ
ลูกนี้เป็นไง
random
นี่ โอ้โหมีลุ้นแล้วเอาได้นะฮะเลลิก
เป็นไง random ไปแล้วเจอตัวพอดีเรียบร้อยครับผม
earena มาแจมลีออนคิวกดอยู่ท่านผู้ชมแล้ว TiGGER ระเบิดเนใส่เดเทดลำบาก
ยากแล้วครับแบบนี้ earena เข้าประกบซ้ายมาแล้วดูครับ ไหลตายไปฮะโอ้โหเป็นคิวของเอ็กซ์ซิครับธนดลแล้วดูช็อตนี้ครับขึ้นมามุดใส่โอ้โห TiGGER เก็บทางด้านของนูรินไฟน็อกไป
โอ้แล้วก็เดินแกไม่สนใจไม่แคร์สื่อเลยว่ะ TiGGER แกกดยับเอ้ยอะไรแวบๆขึ้นรถแล้วกดมายิงยางให้มันแตกซะแล้วยิงยางให้มันแตกซะรถสะบัดเกียร์เผาพังไปหมดแล้วไปเข้าตัวรถจนขาดจะขาดใจซิซี่กดอยู่ แฟนคลับเดเดบอก
ใจจะขาด
รถหมุน
ใจจะ
หมุนโอ้โหนึกว่าเล่น roller coaster
earena
แย่งชิงกันแล้วในส่วนของ Circuit Point
ก็ยังมีอีกเหลืออีกหนึ่ง circuit นั่นเองวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 circuit 3ต้องรอดู